สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ โอเค วันนี้จะมาเล่นเปียโนกันนะจ๊ะ ไปเล่นกัน เอ้ย เอ้ยเอาเสียงสูงก่อน เฮ้ย เล่นถูกว่าเอาใหม่ เสียงต่ำมั่ง น่าจะเพราะนะ อ่าแล้วเสียงกลางเสียงกลาง ไม่เห็นหน้าดูตรงไหนเลย ขอดูเวลากี่โมงอะเนี่ย สิบหกจุดแปดไม่รู้กี่โมง โอเคนะ ต่อไปเล่นมั่วนะฮะ ต่อไปแต่งเองร้องเอง อยากจะรักเธอ เอ้ย เสียงต่ำเสียงต่ำ จันมันคำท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 ำ คำร้านคำที่เป่งออกมาในใจ ลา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  ต่อไปเล่นเสียงน่ากลัวนะ เล่นเป็นไง ตอง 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 แบบนึง ตอง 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 ต่อไปเล่นมั่วนะ เอาเพลงแนวอะไรดี แนวอินดี้แล้วกันนะ จะไปฟิสิกส์นะฮะ การรำดนตรีไทย เฮ้ย เสียงกลางให้เสียง อ่า จะไปการหาสูงไม่ต่ำนะ ต่อไปการร้องทำไปเล่นไป ทอมทอมเวเอ้ยเสียงต่ำดีกว่าเสียงเนี้ยแหละ ทอม ทอมทอมเวยูโกราดไน I love เมืองไทย I ไรพัดพง ต่อไปแนวเศร้านะฮะ แนวเศร้าก็ต้องออกติ่งๆนิดๆ โอเคสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปผมเล่นอะไรนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะจ๊ะ